ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามตำแหน่ง ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายผู้บริหารสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายปิยราชสืบเชื้อวงศ์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เลขที่ตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หก หนึ่ง หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง สรุปผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แผน Learning Loss จัดทำประกาศค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา และพัฒนากระบวนการ พี แอล ซี ดำเนินการจัดทำพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยนำผลมาจัดทำรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำแผนการนิเทศ โดยพัฒนากระบวนการการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในการผลิตและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนของครู และใช้เครื่องมือในการวัดผล และประเมินผลที่ทันสมัย ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของครู นิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้สอดคล้องกับการประกันคุณภาพการศึกษา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการ Active Learning ในยุคดิจิทัลในปัจจุบัน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำพัฒนาคู่มือการบริหารงานสี่ฝ่าย ให้เป็นไปตามกฎหมายข้อบังคับ และนโยบายพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน โดยส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดเก็บข้อมูลระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในรูปแบบดิจิทัล ให้มีความทันสมัย ในยุคเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีกิจกรรมพัฒนาทักษะผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา กลยุทธ์ในการบริหารสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ บรรลุตามเป้าหมาย โดยนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โดยใช้หลักการบริหาร บึงบาสมาร์ทโมเดล สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ โดยสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และมีกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในรูปแบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย ผ่านระบบ ไอ ที เอ และระบบสารสนเทศของโรงเรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารงาน เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ และนำความรู้มาพัฒนาสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง ระดับความสำเร็จการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เรื่อง การบริหารจัดการ การพัฒนาคุณภาพกระบวนการเรียนรู้ ของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก่อนช่วงปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้บ้านเป็นห้องเรียน และได้ให้กระบวนการเรียนรู้ผ่าน สี่ ออน คือ On Air Online On Demand และ On Hand แต่ต่อมาในช่วงเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ เปิดเรียนครบรูปแบบ ได้พัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการสอนแบบ สี่ ออน ในสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระหว่างคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในแต่ละสาระกลุ่มการเรียนรู้ และในแต่ละสายชั้น โดยการสนับสนุนจากผู้บริหาร ได้จัดทำโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยจัดซื้อสื่อและอุปกรณ์ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ประกอบกับการจัดการอบรมให้ครูได้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ โดยหารูปแบบต่างๆในการเรียนการสอน ส่งเสริมครูให้จัดทำสื่อ จัดทำ Best Practice ในการสอน ตลอดจนส่งผลงานของครู และแข่งขันตามกระบวนการเทคโนโลยีดิจิทัล และเข้าร่วม โอ เบค Center เพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลร่วมกับสพท.ต่อไป ผลลัพธ์ ครูและบุคลากรทุกคนได้พัฒนาคุณภาพ กระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร้อยละร้อย นักเรียนได้รับกระบวนการการเรียนรู้ที่ทันสมัย น่าสนใจมากขึ้น สถานศึกษามีระบบสารสนเทศและมีเครือข่ายการศึกษา